สวัสดีครับ
สวัสดีจ้าป้ารินคนเดิมมาอีกแล้วจ้า ที่เดิมที่เก่านะจ๊ะเนาะเออป้ารินกันสิมาเว้าไอ้เรื่องราวต่อจากไอ้คลิปที่แล้วนะจ๊ะเนาะว่าอ่าเว้าถึงตอน <laughs> ลุงพอแกเป็นโรคเนาะจ้ะเป็นโรคเดี๋ยวลุงพอเราสิมาเว้าให้ฟังต่อนะจ๊ะเนาะ Yeah, you can explain.
Mm.
Yeah.
Yeah, well, um, picking up where we left off from last video, um, I haven't been feeling too good for a, for a while. Anyway, I was supposed to go to the doctor's and I, I couldn't really go 'cause I was too poorly. Anyway, she came to see us, the doctor, and she thought it was indigestion and a bit of cold. So we left it at that.
เออแล้วอันพอหลังจากอัน เราอันบ่สบายเนาะจ้ะเราบ่สบายแล้วเราก็นอนอยู่บ้านจ้ะนอนอยู่บ้านรออันหมอก็มาหาจ้ะหมอมาถึงบ้านเลยจ้ะอืมเพราะว่าเราไปหาหมอบ่ได้จ้ะไปคล้ายๆว่ามันสิเป็นแบบหมออนามัยนั่นแหละจ้ะอันไปหาเพิ่นบ่ได้เราเราแบบเราลุกบ่ได้เลยนะจ้ะเราก็เพิ่นก็เลยมาจ้ะเพิ่นก็เลยมาหาแล้วก็ว่าเราเป็นนั่นอหย่างก็ indigestion หมายถึงว่าเป็นเบลอนะจ๊ะเป็นเขาเอิ้นนะ Yeah.
Yeah, so that was Monday morning, Monday night. Um, I wasn't very good, so you rang my mother up. And my, my mother and brother came down, and f-, our friend Mike came round. Anyway, we called an ambulance and that took me away to hospital that night.
พอหมอเพิ่นมา <coughs> หาเราอยู่บ้านเราจะมามาตรวจอยู่บ้านเราเราหลังจากนั้นหมอก็กลับไปจ้ะเราก็เอ่อเป็นวันจันทร์เนาะจ้ะแล้วก็เลยโทรศัพท์ให้ย่าย่ากับพ่อลุงมาจ้ะมาน้องสายเราน่ะจ้ะมามาบ้านพอหลังจากนั้นมาบ้านเราจะเราก็ลุกบ่ไหวเลยจ้ะป้ารินก็โอ้ยป้ารินตกใจคักจ้ะเป็นตอนกลางคืนเนาะจ้ะแล้วก็อัน ไอ้ตาไม้ก็มาพร้อมจ้ะตอนนั้นนะตอนนั้นก็มาเล่นอยู่บ้านนำนั่นแหละจ้ะนะ ตาไม้แฟนนั่น น้องสายน่ะจ้ะ แล้วก็ โทรเพราะว่าเราเรา เราบ่ไหวแล้วจ้ะเราบ่ไหวแล้วแล้วก็ เลยโทรอั่น เอ่อ รถโรงพยาบาลจ้ะ ambulance นะโทรลงรถโรงพยาบาล มาจ้ะเรา เนี่ย
Yeah, I went to hospital and they put me on a ward in hospital and then they moved me to intensive care.
มา
When they did some tests, they found out that it was diabetes.
อืม
And I've been in intensive care for a week.
อืม
Um, but you and my brother asked doctors how, what it was and whether I were going to be okay, didn't you?
Yeah. อืม
And they says maybe not see morning.
พอหลังอันจากนั้นเรารถโรงพยาบาลจ้ะรถโรงพยาบาลก็มาหับไปจ้ะมาหับไปเราก็ไปตรวจไปหยังนั่นแหละจ้ะแล้วก็รออยู่ตั้งโดนจ้ะแล้วก็เพิ่นก็เลยบอกว่า เป็นนั่น โรคเบาหวานจ้ะเป็นโรคเบาหวานแล้วก็เลยถามเพิ่นว่าเพิ่นก็เลยบอกว่าอัน อันถ้ามาบ่ถึงอีกครึ่งชั่วโมงนะจ้ะ อัน เราก็สิเสียชีวิตนั่นแหละจ้ะแล้วก็เพิ่นก็เลยให้ อยู่โรงพยาบาล one week
In intensive care.
เนี่ยอันอยู่ในห้อง ไอ ซี ยู น่ะจ้ะในห้อง ไอ ซี ยู อาทิตย์หนึ่งจ้ะอาทิตย์หนึ่งป้ารินก็ไปเบิ่งทุกมื้อนั่นแหละจ้ะอืมไปหาเราน่ะจ้ะ โอเค เนี่ย
Yeah, intensive care for a week, and altogether I think I was in hospital about three weeks.
อืม
Um, I had to have insulin.
อยู่ประมาณสามสามอาทิตย์จ้ะอืม ตอนที่เราอยู่ในห้อง ไอ ซี ยู นั่นป้ารินก็ไปซื่อๆจะไปไปเบิ่งหมอนะจ้ะแต่ว่าบ่ได้เข้าไป เอ่อ หาเราดอกจ้ะเอ่ออาทิตย์แรกนะจ้ะเพราะว่าหมอเขาให้ บ่ให้เข้าไปจ้ะพออาทิตย์สองอาทิตย์สามป้ารินหนึ่งค่อยได้เข้าไป อัน เบิ่งเราจ้ะ เราพอหลังจากนั้นมาแบบมันเป็นลายเนาะจ้ะเป็นเป็นขั้น ขั้นที่หนึ่งเหลือด้วยจ้ะเพิ่นก็เลยบอกว่าให้ฉีดยาจ้ะยา injection เลยเซ
Yeah.
อืมเบาหวาน
Three injections through the day, you know, after each meal, then one before I went to bed.
อืม อัน เอา เพิ่นให้ฉีดยาหน่อยจ้ะเบาหวาน ฉีดมื้อละสี่เที่ยจ้ะมันยามมื้อเช้ายามมื้อเอ่อเว็นแล้วก็ตอนยามมื้อแลงแล้วก็ก่อนนอนจ้ะทุกมื้อทุกมื้อจ้ะเนี่ย every day
Yeah.
อืม
So I'll be off work maybe six or seven weeks
อื ม
and then got back to work and we were all right.
อืมแล้วอันเราเราก็เขาเอ่อให้หยุดอีกจ้ะพอออกจากโรงพยาบาลมาเราอยู่ประมาณ เอ่อสิหกอาทิตย์เจ็ดอาทิตย์จ้ะแล้วก็พอหลังจากนั้นก็อันบ่เป็นหยังจ้ะโอเค เพราะว่ามันอยู่ที่เราจะยาก็ฉีดอยู่ที่เราเราก็กลับไปเฮ็ดงานคือเก่า Yeah, you go back to work.
Mm.
เนี่ย
And uh, yeah, we were all right again. Children left left school and they got their own, you know, they got their jobs. And with having insulin, it made me put on a lot of weight.
อืมเพราะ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 หลังจากอันเราอันฉีดยาเนาะจ้ะเนาะยาที่อันเบาหวานนี่มันเฮ็ดมันเฮ็ดให้เป็นนั่นให้อ้วนน่ะจ้ะอืมให้อ้วนหลายแล้วเราก็อ้วนแล้วก็เมื่อยจั่งซี้จ้ะอืมเนี่ย
Um, yeah, then we uh, we moved house. We moved to to Spofforth. Um, handy for Peter for work.
อืม
Um, yeah, we just
อืม carry on อืม
carried on really, and then,
อื
like I say, I put on a lot of weight with insulin.
ม อืม
I put went up to about one hundred fifty-five, one hundred sixty kilos.
อืมพอพอพอหลังจากนั้นเราพวกปรินก็ย้ายไปอยู่อีกอีกอันบ้านหลังหนึ่งจ้ะพอหลังชีวิตปรินก็เป็นจั่งซี้เลยจ้ะอืมมาเล่าให้ฟังเนาะจ้ะชีวิตของปรินพอหลังจากนั้นย้ายไปแล้วก็ลูกเต้าของปรินก็ได้เฮ็ดงานเอ่อเบิดทุกคนละจ้ะแล้วก็ต่างคนต่างไปจ้ะเฮ็ดงานแล้วก็เอ่อเราก็อันอ้วนหลายจ้ะอ้วนขึ้นอ้วนขึ้นเพราะว่ายาเลยจ้ะยามันเฮ็ดให้อ้วนเนาะจ้ะฉีดยาน่ะร้อยยี่สิบกิโลถึงร้อยยี่สิบห้ากิโลจ้ะเนี่ย
Yeah, so
อืม
I went to see my doctor and he suggested having a gastric bypass done, an operation.
อืม
So after waiting about four or five months,
เราอันพอหลังจากที่อันอันเราอ้วนหลายจ้ะเราก็เลยหมอหมอเพิ่นก็เลยบอกว่าอันให้ไปหาหมอจ้ะไปอัน หาหมอแล้วหมอเพิ่นก็เลยบอกว่าเดี๋ยวเพิ่นสิอั่น อันเฮ็ดให้เลาจ่อยลงหน่อยหนึ่งก่อนเออคุมอาหารคุมหยังเสียจ้ะแล้วพอหลังจากนั้นเขาเพิ่นก็สิอั่น gastric bypass ก็ถึงหมายถึงว่าตัดตัดกระเพาะไส้เฮาน่ะจ้ะให้มันให้มันน้อยลงเนี่ย
Yeah, so I went into Saint James's at Leeds
อืม
and had this gastric bypass operation.
อืม
I'd been there maybe two days, three days.
อืม
Then came home.
อืมแล้วพอหลังมันพอหลังจากนั้นเราอันอันรออยู่หกอาทิตย์จ้ะรออยู่ประมาณห้าหกอาทิตย์นี่จ้ะแล้วหมอเขาก็เลยส่งตัวเราไปจ้ะส่งตัวไปที่โรงพยาบาลเซนต์เจมส์อยู่ลีดนะจ้ะแล้วก็เพิ่นก็เลยผ่าให้จ้ะผ่าให้เราอันเราก็อยู่โรงพยาบาลสามมื้อ three day จ้ะอืมเราก็กลับมาบ้านจ้ะอืม
Um, yeah, came home, couldn't eat very much solid food,
อื ม
and over a period of a few months, I got down to eighty kilos.
อืมพอพอหลังจากนั้นก็กลับมาบ้านเนาะจ้ะกลับมาบ้านมาอยู่บ้านแล้วก็ปกตินี่แหละจ้ะแล้วก็แบบว่าเขาเพิ่นเขาตัดตัดกระเพาะเฮาเนาะจ้ะจากลำไส้ลงมาน่ะจ้ะแล้วก็มาตัดออกท่อนท่อไข่ไก่เนี่ยจ้ะที่เขาเฮ็ดให้เนี่ยจ้ะอันเราหลังจากนั้นมาเราก็จ่อยลงจ้ะกินได้น้อยเดียวจ้ะกินได้นิดเดียวแล้วกินก็แบบถ้ากินไปเต็มกินหลายจั่งซี้มันก็สิฮากออกนะจ๊ะเพราะว่ามันท่อไข่ไก่เนาะจ้ะนี่นี่ก็คืออัน experience เราอย่างหนึ่งจ้ะอืมอันเราไปที่นี่อันอันเราก็ลดลงลดลงจ้ะลดกิโลลงมาฮอดแปดสิบกิโลจากร้อยยี่สิบยี่สิบห้ากิโลเลยจ้ะเนี่ย
Yeah, if, if any of you want any more details about it,
อืม
you know, put in the comment section, and if there's enough people want to know any more about it, we'll make a separate video on that.
อืม อืม อืม
But as for tonight,
อืม
I think we'll leave it at that.
เนี่ยอันถ้าญาติพี่น้องเอ่อทุกๆเอ่อคนเด้อจ้ะที่อั่นเบิ่งคลิปนี้ของปารินนี่สมมุติว่าถ้าเป็นเอ่อคล้ายๆเราเนี่ยจะเป็นโรคเบาหวานแล้วก็แบบแบบสิไปผ่าไปหยังเสียจ้ะถ้าสมมุติว่าเอ่อเอ่อเราก็มี experience ผ่านมาเนาะจ้ะว่าเป็นจั่งใดจั่งใดถ้าผู้ใดอยากรู้ข้อมูลหรือเพิ่มเติมหรือสอบถามอิหยังเสียจ้ะก็เอ่อ คอมเมนต์นะจ๊ะคอมเมนต์ on เอ่อลิงก์ข้างล่างของปรินนะเด้อจ้ะแล้วก็คอมเมนต์มาว่าสิถามเอ่อปรินจังไดแล้วก็เดี๋ยวปรินสิตอบให้เนาะจ้ะเนาะเนี่ย
Mm.
just comment เนี่ยคอมเมนต์เด้อจ้ะเด้อเอ่อเดี๋ยวเอ่อคลิปหน้าปรินก็สิมาเว้าให้ฟังใหม่เนาะจ้ะเนาะคลิปนี้ก็เอ่อเอาไว้เท่านี้ก่อนจ้ะเดี๋ยวปรินก็เอ่อฝากไว้เท่านี้แหละจ้ะเด้อถ้าผู้ใดมีญาติพี่น้องที่เป็นคล้ายๆเรานี่จ้ะแล้วก็อยากถามสอบถามข้อมูลอิหยังก็เอ่อคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปปรินข้างล่างเด้อจ้ะเด้อเนาะ
Mm-hmm.
Yeah, we
Mm.
we be go. Yeah. ขอบคุณหลายๆเด้อจ้า
ขอบคุณครับ
อย่า อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามปรินด้วยนะจ้าเป็นกำลังใจด้วยจ้า
Remember, thumbs up.
บายจ้าบา ย
Bye bye. Bye.